เราจะลองชิมนะคะ อันนี้ร้าน นี่คนเต็มเลย เราจะชิมฮอทดอกนะคะ แล้วก็
อันนี้ขอจ่ายนะจะไม่มีการ์ดนะ
เดี๋ยวพี่จ่ายเงินสด
เงินสดใช่ไหม
แล้วก็มีไวน์ร้อนไวน์เดี๋ยวเราลองชิมดูนะคะมาดูกันว่ามันเป็นยังไง
อ๋อ อัดวิดีโออยู่ เอามาเลย เป่า
ร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะไวน์ร้อนกัน
เมษาบ้านเรา แต่ที่นี่เป็น
อ๋อ
เอาไวน์ร้อนนี่ก็จะแบบ
ไวน์ร้อนคืออะไร
ก็ไวน์ค่ะ
อูด้งร้อน
ไวน์แดงที่คุณกินเอามา
ไวน์ต้ม
ไวน์ร้อน
ต้มให้มันร้อนเพราะอากาศมันหนาว
ไวน์แดงแต่เอามาต้มเขาก็เลยเรียกกรู
อ๋อ
Glühwein เหรอ
อากาศ
ไวน์แดงแต่มา
10
มันหนาว
ต้ม
นาทีเหรอ
พี่กินไวน์ธรรมดาไม่ได้กินต้องกินร้อนๆให้
มันไกลไหมวะ ถึงอยู่ 10 นาทีได้มั้ง
อบอุ่น ถึง
ถึง10 นาทีน้องแคทบอก รอคิวอยู่ ยังไม่ได้ คนซื้อเยอะ
Next นะได้คิวแล้ว
นาทีนี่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 ตอนนี้เป็นคิวเราแล้วเราก็จะได้
แต่ละคนถอนหายใจ
Eine Wurst und zwei Glühwein, ja.
เจค่ะ เอสอีเ
18 18
โอเคโอเคชิงเย็นชิงเย็นชิงเย็น
คนจ่ายเงิน
เย็น
คนจ่ายเงินสั่นเลย
คือดีมือสั่น
คนจ่ายเงินสั่นเลย
ฮะ
เป่าสิ
น้องแคทหน้าพี่เป็นต่อนไหม ไม่เป็นเพราะพี่ไม่ได้แต่งหน้า
เป่าสิ
หนูเป็นเหรอ
เป่าสิเป่าสิ
ใช่เพราะว่าอากาศมันเย็นมันจะทา
นี่นะครับ
แป้งไม่ได้มัน
หน้าตาเริ่มจะ บ่งบอกถึงความเย็น
เราจะใส่ ketchup
อ๋อ เดี๋ยวไปดู
เอาอันนี้มัสตาร์ดอันนั้น ketchup เออ
โอเคใส่ยาวๆราดไป
ครับ อุ้ย
เฮ้ยมันร้อน
ร้อนใช่ไหมวางก่อน ขอบคุณครับ โอเค เออดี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 
ต้องดูบุหรี่นะ
ดีดีดี
โอ้
อ่ะ
ไปเปิดร้านแล้วให้คนยืนอยู่ข้างรอบรถอย่างเงี้ย
ชิมมดไปชิมบานาน่าพี่ชิมกันเธอแก้วหนึ่งพี่สามคนอัน
นี่ไง
เอาหนูกลับบ้านด้วยนะ
หนึ่ง
มันแรงมาก
อ๋อมีแต่กินเหล้าขาวต้มเนี่ยแล้ว
มันคือไวน์แดงต้ม
นั่นแหละมันเหล้าขาวต้มกูดมแล้ว
รสชาติเป็นไงครับ
ฉันจะไปเกี่ยวกันทำ
มันสาโทไหม <laughs>
มันเข้มข้น มันเข้มข้นกว่าไวน์ปกติเพราะว่ามันแต่มันอุ่นกินแล้ว
มันคือ
ข้างใน
แม่ชิม
ไวน์
จะอุ่น
สิแม่ชิมสิ
ใช่ไหม
ใช่มันคือไวน์แดงแล้วเขาเอามาต้ม
แม่ชิมสิ
อืมอืม
ก็ up ราคาขึ้นมา อันนี้แก้วละ5 ยูโรถ้าบ้านเราก็ประมาณเกือบ200
แก้วหนึ่ง
แก้วหนึ่ง
200
อืม
<chuckles>
ซื้อเบียร์ได้เกือบ
เราข้าวต้ม
กินให้คุ้มกัน
กินนะจ๊ะแก้วละ200ทำไมไส้กรอกสั่น
แก้วละ 200
อันนี้ไส้กรอก
รสชาติเป็นไงครับ
เฮ้ยมันได้อยู่นะเพราะมันอุ่น
อืม
มันอุ่นพี่ไทยชิม
กินแล้วมันจะทำให้ร้อน
พี่ไทยมันอุ่นคอ
กินแล้ว
ดี